ไปป่าใดก็ค่อยๆ อย่าฟ้าวหลาย มาสองคนหนึ่ง งึดหลาย พากูแล่นมาสั่นจนหอบ ผู้เฒ่าเด้อ บ่แม่นผู้สาวเด้อ
ไปก็ไปแม่ยายต้มเห็ดน้ำพริกให้
โอ้ย เฮาก็สิไปตำใส่ปลาจักหน่อย เฮาเอาปลาเค็มออกไว้ตัวหนึ่ง ที่จริงอันเฮาเตรียมอันข้าวเหนียวกับปลาเค็มออกไว้ทอดแล้ว เอ้ย คันบ่ทันมันนี่ก็รอกินตอนแลงล่ะค่ะ
สิตูดลงไปได้บัดเนี่ย
อย่าตูดมาเด้อ หมู่นั้นแม่นเบิดเด้อค่ะ ตูดมาก็ระวังเก็บเลย แม่นเบิดเด้อค่ะนี่ ซุมนี่ ข่อยก็เอาฮอดดินฮอดหญ้าพี่น้องเอ้ย ไปนั่งเลือกตายแล้วข่อยมา เอา คือบ่เก็บใส่ถุงเจ้าของ สิมายากหนังยังคนอื่นแท้ เอา เอาก็เอาวะ
โอ้ มันยังเหลืออีกหลายป่า
เหลืออีกหลายป่าเขาว่า เขาบ่แคร์ค่ะ ของส่ำนี้ ข่อยเพิ่นบักเห็บนั่งแกบลายบักเห็บนำข่อยแล้ววะ
นำ
มันบ่ไหวเด้ คันมันหนักอะ มันสิ มื้อนั้นหน้าอันยกกล่องอันนั้นเขาหลุด
เดี๋ยว
ปอก
มันมี
บ่แม่น มันก็คือเก่า นางก็เอาใส่อันเดียวกันคือเก่า
ถ้าเอาอันนั้นก็ใส่ถุงนั้นไปแม่ แล้วก็เอาถุงใหม่ไปเลยไง
โอ้ย
ใส่บ่นี่
เบิ่งเบิ่ง
เอาดันใส่ถุงนั้นมันได้หิว
ย่างนำเด็กน้อยหมาบ่กัด แต่มันพาหม่นป่านี่ติพี่น้อง ยากหลาย อุ้ย ถุงอัน ขอขึ้นมาจ้ะ ฮะ อะไร มีแต่ดอกใหญ่ๆ เก็บไป สิไปเบิ่งทางนี้ ขี้คร้านแล่นขึ้น กูลงมาแล้วยังเอิ้นให้กูแล่นขึ้นอีก อันนี้มันบ่ดอกใหญ่ดอกมันหัง โอเค เก็บเอาน้อยๆ นึง พุ่นตาล โอ้ย เดี๋ยวเห็นอยู่พุ่น เอ้ย ไปกะสิ อัน เอาท่อนใส่ถุงเดียวกัน เพราะว่ามันหิวมาก เนี่ยมันเกี่ยวต้นไม้มันสิมุ่น เวลาเฮาหม่น โอ้ ไปล้างไปเลือกเอาอยู่งั้น มุ่นแล้ว แต่เฮาบ่มีมีดกินเป็นสิล่ะ อุ้ย หมวกข่อยหลุด ใส่ละบัดนี้ หมวก หมวก กินเขาเลาะเขาเลาะ คนอย่ากินกันแล้วกัน พุ่นค่ะพี่น้อง เราเห็นอยู่ เห็นปะ ร้านนี้เก็บอยู่เทิงมันมีแต่ดอกใหญ่ๆ ก่อนขึ้นป่าเด้ เป็นพืชไปพุ่น ข่อยก็สินั่งกันเด้อบัด เอ้ย ตายเมื่อยแท้ เมื่อยว่าหยัง เมื่อยหม่น เมื่อยหม่นป่า หาเน็ตก่อน ปิดเศร้าปานงัวควาย โอ้ย อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง เออ ขึ้นยังไดน่าก็เก็บอยู่ จะเอาคนค่ะ เสียดาย เห็นแล้ว ไปเลือกเอา พี่น้องเอ้ย แต่มันก็สิยากเสียเวลา คันได้มาแล้วก็เก็บให้มันได้ก่อน แม่นเบิดที่ลงไปทางนี้ โอ้ ข้อยสิไปคิดยากนำ สิล้างได้บัดนี้ อ่อนซ้อนเด้พี่น้อง เห็ดใหญ่บ่ บ่ทันใหญ่แฮง เห็ดน้อยมันหลาย มันก็ต้องได้เก็บหาลางอัน หาลางเทื่อ อาทิตย์หน้านี่มาพอดีเลย บัดนี้หลานมันก็สิเฮ็ดงานน่ะนะ ล้าง <coughs> เห็ด ล้างเห็ด อันนี้แช่น้ำเกลือไว้ ให้มดมันตาย แล้วก็เอามาใส่น้ำสะอาดธรรมดา แล้วก็มาเลือกเอาเผื่อมันมีทราย มีดิน มีอะไรนะ มีหญ้า ออกอีก